และนี่คือเรื่องราวสุดหลอนในโลก Roblox กับสะพานไข่มฤตยู มีคนเคยเล่าว่าครั้งหนึ่งในอดีต เคยมีคนไปอาบน้ำในใต้สะพาน และเขาถูกเสี้ยมแทงตาย ตาย ตาย จึงจบชีวิต และตายไปพร้อมกัน มีวันหนึ่ง มีชายผู้โชคร้ายคนหนึ่ง เขาได้ดูรถสถานีรถไฟใหม่ก็คือสถานีรถไฟ 55 เขาไม่รอช้า เขาจึงไปนั่งรีบนั่งรถไฟอย่างด่วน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  และเวลานั้นเขาก็รีบได้เห็นไปกับตาได้ยินเสียงผู้หญิงและผู้ชายกรีดร้อง ร้องอ้ออ้อดัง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 ต่อมานั้น เขาก็ได้วิ่งหนีไป ไป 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 ถ้าคุณไม่อยากเห็นในช่อง ถ้าคุณไม่อยากเห็นสะพานไข่มฤตยู จะต้องพิมพ์คำว่า ขอโทษที่สบตาคุณ ขอโทษที่สบตาคุณนะ ขอโทษที่สบตาคุณ ขอโทษที่สบตาคุณ เมื่ออย่างนั้น เจ้าสะพานไข่มฤตยูจะตามถึงคุณไปที่ห้อง อย่างไม่จบไม่สิ้น สิ้น ไม่อย่างนั้นสะพานไข่มฤตยูไม่มีวันหยุดมาจุดจบจุดสิ้น สิ้น